การสร้างตัวตนคือการที่จะทำให้คนรู้จักเรา เราจะสร้างตัวตนยังไงนั่นก็คือให้เราหาก่อนว่าเราชอบอะไรแรกการที่จะทำให้เพจของเราโตไวแบบก้าวกระโดดใช่ไหมคะ นั่นก็คือการสร้างตัวตน ให้เริ่มจากสิ่งที่คุณชอบ ลองถามตัวเองดูว่าคุณชอบอะไร เอาความชอบมาทำให้คนรู้จัก ทีนี้ถ้าทุกคนบอกว่าครูเอลลี่คะเป็นคนที่แบบมีความชอบหลากหลายอย่างมากๆ จะทำยังไง ให้เราลองถามตัวเองดูว่าอะไรที่เราชอบที่สุด หรืออะไรที่เราถนัดที่สุด ให้ความรู้หรือแก้ปัญหาให้คน การให้ความรู้ก็อย่างเช่น เอลลี่สอนตัดต่อใช่ไหม เอลลี่ก็แค่ทำคลิปตัดต่อแล้วก็ทำเทคนิคเกี่ยวกับการตัดต่อสำหรับคนที่เขาอยากตัดต่อทีเนี้ยเขาก็จะอยากมาดูเพจของเอลลี่ มาดูช่องของเอลลี่ เพราะว่าเอลลี่อ่ะให้ความรู้และเอลลี่แก้ปัญหาให้กับเขา คือการสร้างตัวตน การให้ความรู้ การแก้ปัญหาให้คน ทีเนี้ยปัญหาของแต่ละคนเราจะเอามาจากไหนนั่นก็คือคอมเมนต์ คนจะเริ่มสนใจเรา เริ่มกดติดตาม ความส่องเพจถูกไหม คือเพจเราอ่ะมันต้องพร้อมเลย ต้องโชว์ให้เห็นเลยว่าเรามีดียังไง เราเก่งเรื่องอะไร บางทีมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าของเราเลยนะคะ เราเจ๋งแค่ไหนอ่ะ เหมือนอยู่ในช่วงตัดสินใจอ่ะ เชื่อเริ่มเชื่อใจ เขาเริ่มเชื่อใจเรา นี่แหละที่จะทำให้เราขายของได้ บอกเลยนะคะว่าการที่เราจะทำอะไรแล้วเราก็ขายได้อ่ะ นั่นก็คือการที่เรามีฐานแฟนที่เขารักเรา